เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน เริ่มไม่กี่หนนะคนใจร้าย
ครับวันนี้ผมเฟิร์สนะครับก็จะพามาเรียนรู้นะครับวิธีการ edit เสียงร้องนะครับ ให้ดูมีมิติแล้วก็ดูมีความใสน่าฟังขึ้นนะครับ จากแบบนี้ครับ
เริ่มไม่กี่หนนะคนใจร้าย
เป็นแบบนี้ครับ
เริ่มไม่กี่หนนะคนใจร้าย
ซึ่งจะมีวิธีการทำยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวนี้มาชมกันครับ อันดับแรกนะครับให้เรา ร้องเพลงนะครับเมื่อร้องเสร็จก็จะได้ vocal แบบนี้มานะครับ ผมก็ทำการ สร้างเป็นไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะได้ มี original นะครับไว้เปรียบเทียบนะครับ นี่ก็เป็นตัว edit ที่ผมจะสร้างขึ้นมาใหม่นะครับอันนี้เป็น original ตัวนี้เป็นตัว edit ครั้งที่2นะครับ อันดับแรกเมื่อเรา ได้ไฟล์เสียงมานะครับให้เราทำการลบเสียงรบกวนครับ โดยใช้เครื่องมือที่มีชื่อว่า noise reduction ครับ ให้กดมาที่ noise reduction นะครับ วิธีการใช้งานครับให้เราคุมนะครับ ในส่วนของเสียงที่เงียบที่สุดใน track ของเราครับหรือเป็นเสียงรบกวนครับที่เรา ไม่ต้องการโปรแกรมก็จะเรียนรู้ครับโดยเราคุมดำนะครับ แล้วก็กด capture noise ครับ โปรแกรมก็จะ ทราบว่าโอเคเสียง ความถี่แบบนี้ที่ ฉันจะต้องทำการกำจัดออกไปนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราคุมดำทั้งไฟล์นะครับกด Ctrl A ครับเพื่อให้การ ใส่เอฟเฟกต์นะครับมันไปทั่วทั้งไฟล์นะครับ แล้วกด Apply ครับ เมื่อ Apply เสร็จนะครับก็จะเห็นว่า เสียงนะครับที่เราต้องการตัดออกไปถูกลบทิ้งไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็จะทำให้เสียงใสขึ้นนะครับ
เจ็บไปทั้งหัวใจทำไม ยังทน
ก็จะประมาณนี้นะครับ จากนั้นครับเครื่องมือถัดมาที่เราจะใช้ครับนั่นก็คือ Single Band Compressor ครับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่จะ ลดการกระแทกของเสียงนะครับ จะเห็นไหมครับว่า wave ตรงนี้นะครับ มันจะเกือบ peak นะครับ ซึ่งจะไม่สมดุลกับช่วงแรก ๆ ที่ร้องเพลงนะครับ เราก็ใช้เครื่องมือนี้นะครับ Single Band Compressor เพื่อลดเสียงกระแทกพวกนั้น โดย setting ก็จะตามนี้เลยนะครับ 9.7 2.5 3.3 24 แล้วก็ 2 ครับ ถ้าใครไม่ทันก็สามารถ pause วิดีโอแล้วก็พิมพ์ตามนี้ได้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมครับ คุม A คุมดำทั้งหมดนะครับ จะใช้ Ctrl A แล้วก็กด Apply ครับ ก็จะสังเกตนะครับว่า waveform ที่แหลมๆครับ ก็จะถูกลดลงมา เครื่องมือถัดมาที่จะใช้ครับ นั่นก็คือ Parameter Equalizer ครับ ตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่ในการเพิ่มหรือลดเสียงในบางความถี่ที่เราต้องการครับ ซึ่งวิธีการใช้งานของมันนะครับ นั่นก็คือให้เราดันเสียงไปให้สุดนะครับ แล้วก็เลื่อนหากราฟตามความถี่นะครับ จะเห็นว่าความถี่ช่องที่1นะครับ ที่เป็นเฮิร์ตนะครับ จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการหาความถี่ที่เราต้องการนะครับ อันดับที่1ครับ ความถี่ที่เราต้องการที่จะลดลงนะครับ นั่นก็คือเสียงโทนต่ำครับ เพราะว่าไมค์ที่ผมใช้เนี่ยจะมีเสียงโทนต่ำค่อนข้างเยอะ ผมก็เลยต้องหาเสียงที่เป็นโทนต่ำครับ ซึ่งจะอยู่ประมาณ 250 เฮิร์ตซ์ครับ หรือไม่เราก็เลื่อนหาดูก็ได้ครับ ให้เรา play ที่ track นะครับ
เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม
เรารู้แล้วครับว่าเสียงอยู่ที่ประมาณ 300 เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็กดลงมาครับ กดลงมาสักประมาณลบ 3.5 นะครับ จากนั้นครับให้เราเอาเครื่องมือบางตัวออกนะครับ เช่นเอา HP ไว้นะครับ เอา L ออก เอา 1 ออกนะครับ เอา 2 ออกนะครับ จริงต้องเอา 1 ออกครับพอทีผมเอา 1 ออกนะครับ 261 ผมจะพิมพ์เลขตามลบ3 3.5 โอเค เอา 2 ออกครับ เอาเหลือแค่ตัวนี้ครับ เหลือแค่ HP 2 3 4 แล้วก็ 5 ครับ เอา H ออกนะครับ แล้วก็เปิด LP ครับ เอา 5 ออกครับ เราจะลดเสียงโทนต่ำออกนะครับ ในบางความถี่
ยังทน เริ่มไม่กี่ห
แล้วก็เอาเสียงโทนสูงออกครับ
นนะคนใจร้าย
ต่อมาเราก็จะเพิ่มเสียงในโทนสูงครับ ให้เราหาจุดที่เราต้องการจะเพิ่มนะครับ
เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน เริ่มไม่กี่หนนะคนใจร้าย
ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่สังเกตว่ามันยังโทนสูงนะครับ ยังไม่มากพอนะครับ ผมก็จะเอา5ขึ้นมาช่วยนะครับ ในการดันเลข 5 ขึ้น
เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน เริ่มไม่กี่หนนะคนใจร้าย
ก็จะประมาณนี้นะครับ จะสังเกตว่าเสียงข้างหน้าจะค่อนข้างกระแทกนะครับ เราก็จะใช้ตัว Dynamic Compressor ครับ ในการลดเสียงที่กระแทก ลงนะครับ
เจ็บไปทั้งหัวใจทำไม ยังทน เริ่มไม่กี่หนนะคน
ครับ ก็จะประมาณนี้ครับในการลดเสียงกระแทกลงนิดนึง เครื่องมือถัดมาที่เราจะใช้ครับ นั่นก็คือตัว Reverb ครับ ไปที่ Studio Reverb นะครับ ตัวนี้จะทำให้เสียงดูก้องนะครับ แล้วก็ดูมีมิติมากขึ้น ซึ่ง setting ผมก็จะ setting ตามนี้เลยนะครับ
ใจร้าย เจ็บไปทั้งหัวใจทำไม ยังทน เริ่มไม่กี่หนนะคนใจร้าย
ก็อยู่ประมาณนี้ครับ 45 5,000 26 90 5,800 350 35 70 112 นะครับ แล้วก็ apply ลงมาครับ
เจ็บไปทั้งหัวใจทำไม ยังทน
แต่สังเกตนะครับว่าเสียงดูมีความก้องก้องแอคโคนิดๆนะครับ เครื่องมือถัดมาที่จะใช้นะครับ ก็จะเป็น Mastering ครับ Mastering นี่จะช่วยทำให้เสียง ดู ใสขึ้นนะครับ
เจ็บไปทั้งหัวใจทำไม ยังทน เริ่มไม่กี่หนนะคนใจร้าย
ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าจะเห็นว่าเสียงอาจจะยังดูบางเกินไปนะครับ ให้เราใช้ตัว Multi Band Compressor ครับ ในการช่วยทำให้เสียงดูกลมกล่อมมากขึ้นครับ เลือกที่ Preset นะครับ แล้วก็ไปที่ Pop Master ครับ ลดเกณฑ์ลงมาสัก-5นะครับ เพื่อไม่ให้เสียงพีคนะครับ เราก็ลองฟังดูครับ
เจ็บไปทั้งหัวใจทำไม ยังทน เริ่มไม่กี่หนนะคนใจร้าย เจ็บไปทั้งหัวใจทำไม ยังทน
ก็จะประมาณนี้ครับ สังเกตนะครับว่าเสียงถูก เพิ่มขึ้นมานะครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับ เราจะมา compare กันนะครับ ระหว่าง Original กับ ตอนนี้นะครับ
เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน เริ่มไม่กี่หนนะคนใจร้าย
ส่วนที่เรา edit แล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ
เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน เริ่มไม่กี่หนนะคนใจร้าย
ครับที่ผม edit ครั้งแรกนะครับ
เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน
สังเกตนะครับว่า ครั้งใหม่นะครับ ดูเสียงดูมีมิติมากกว่าเก่านะครับ
เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน นะคนใจ เริ่มไม่กี่หนนะคนใจร้าย
ครับผมนี่ก็เป็นทริคเล็กๆนะครับ ในการ แก้ไขเสียงนะครับทำให้เสียงร้องของเราดูมีมิติแล้วก็น่าฟังมากขึ้นนะครับ ใครที่ร้องเพลง cover นะครับ ก็หวังว่าทริคนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe หรือว่ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันข้างใต้วิดีโอได้นะครับ สำหรับวันนี้ครับผมเฟิร์สครับก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ